คุณนิพนธ์คะ คุณช่วยเช็คอุปกรณ์ตามบัญชีนี้นะคะ แล้วก็รับไปในสต็อกของคุณด้วย
เอ๊ะทำไมล่ะครับคุณนิดก็ปกติมันอยู่ที่คุณนิดนี่ครับ
ก็เผื่อว่าดิฉันไม่อยู่ คุณจะได้ทราบไงคะว่าอะไรได้มาจากที่ไหน แล้วก็ส่วนสมุดรายงานดิฉันจัดการรวบรวมไว้บนโต๊ะนี้หมดแล้วนะคะ
เอ๊ะคุณนิด ผมถามคุณนิดจริงๆนะครับคุณนิดจะไปไหนนะครับถึงต้องสั่งเสียกันมากมายขนาดนี้นะครับ
ก็อะไรต่ออะไรเนี่ยมันไม่แน่นอนนี่คะ ถ้าเกิดเรื่องราวในไร่เนี้ยมีดิฉันรู้อยู่คนเดียว ก็อาจจะเป็นผลเสียกับเจ้าของไร่ได้
ผมว่ามันไม่มีผลถึงขนาดนั้นนะครับคุณนิดก็ทำงานด้วยดีตลอดมานี่ครับ
เอาเป็นว่าเผื่อดิฉันเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าตายไปตอนนี้คะ
อ๋อเดี๋ยวพูดกันเลยครับคุณนิดท่าทางคุณนิดนี่อายุยืนหรอครับไม่ต้องไปกลัวถึงขนาดนั้นนะครับ นอกจากว่าคุณนิดเนี่ยกำลังคิดจะทำอะไรสักอย่าง
ดิฉันคิดว่าคุณบุญพันธ์คงจะเข้าใจนะคะ
ผมเข้าใจครับ ผมเองก็คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ธรรมดาครับคนเรามันก็อดที่จะเข้าข้างตัวเองไม่ได้
แล้วก็หวังว่าเราคงจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ
อ๋อนั่นแน่นอนครับ เพราะผมเองก็อดนับถือคุณนิดไม่ได้เหมือนกันนะ คุณเป็นผู้หญิงที่แปลก ชอบ คุณก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบคุณก็บอกว่าไม่ชอบ ผมเข้าใจคุณครับ ว่าเรื่องแบบนี้มันบังคับกันไม่ได้
ค่ะ แล้วคุณพูนพันธ์ไม่คิดว่าจะกลับเรียนต่อเหรอคะ
คิดครับ พอดีมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เขวซะก่อน
คุณพูนพันธ์เนี่ยอะไรๆก็ดีไปซะหมดเลยนะคะ
<laughs>
แต่เสียอย่างเดียวค่ะ
เอ๊ะอะไรครับ
โลเลแล้วก็ไม่แน่นอน
อ้าวเป็นอย่างนั้นไปชมเราอยู่แมป แต่ผมก็ยอมรับก็ว่าผมเป็นอย่างนั้นนะนิสัยมันเสียนะฮะ นี่ตั้งใจจะให้คุณนิดเนี่ยช่วยดัดสันดานให้ซะหน่อยแต่คุณก็ไม่ยอมนี่นะ <laughs> อ้าวเอ๊ะ อ้าว ผมว่าเจ้านายคุณดูแปลกๆนะหน้าบึ้งจังอะ เอ๊ะหรือจะเป็นเพราะว่า
อะไรเหรอคะ
อ๋อ นี่เองเจ้าน้อยถึงดูไม่ชอบหน้าคุณเท่าไหร่นักอะ ผมถามคุณตรงๆแล้วคุณอย่าโกรธผมนะ คุณนี่กับพ่อเลี้ยงภูอะ
เป็นไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าผู้อำนวยการ จะแต่งงานกับเจ้าน้อยอยู่แล้ว
ไปเรียบร้อยไปว่า
ใช่นี่ว่า มาทำไมตรงนี้วะ
แกแน่ใจหรือว่าเป็นในผล
ต้องเป็นในผลแน่ๆครับ เพราะพอผมเรียกมันเนี่ยมันก็รีบขี่รถหนีไปเลยครับ
ตำรวจบอกว่า เจ้าผลเนี่ยหายไปคืนที่ไฟไหม้ไร่เรา นางบัวเกียงก็หายไป
ผู้อำนวยการคิดว่าในผลกับบัวเกียงนี่มีส่วนรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟไหม้บ้านเราเหรอครับ
มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ ไม่งั้นทำไมในผลเนี่ยจะต้องหนีในสนด้วย
นั่นสิครับ แล้วทำไมในผลเนี่ยมันยังมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้ล่ะครับ
มันคงจะมาสอดแนมอะไรบางอย่างนะ นิพนธ์
ครับ
บอกคนงานทุกคนนะให้ดูแลความเรียบร้อยให้หนาแน่นขึ้น จัดเวรยามตลอด24 ชั่วโมง แล้วก็ให้ทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตาเป็นพิเศษด้วย
ครับ
อ้าว พี่เป็นไง ได้ข่าวอะไรมั่ง
นี่ ไอ้งานของเราเนะมันใช้ได้ทีเดียวแหละ สำนักงานในไร่สุพัฒนานะโดนไฟไหม้เรียบไปหมดเลย <laughs> นี่แล้วแถมยังไงพวกเอกสารสำคัญอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็พลอยไหม้ไปกับไฟอีก แล้วตอนเนี้ย ไอ้ใหญ่น้องสาวของเจ้าของไร่สุพัฒนามันยังอยู่โรงพยาบาลเลย มันตกใจเห็นไฟไหม้มันก็เลยเสียสติบ้าๆบอไปแล้ว
ไม่
<laughs>
ที่มันก็บ้าอยู่แล้วอ่ะ <laughs> คราวนี้มันจะได้บ้าจริงๆสักที <laughs> สมน้ำหน้า พี่นี่ฉันคิดอะไรได้อย่างหนึ่งนะ
อะไรเหรอ
ไอการที่เราได้เผาไร่สุพัฒนานะ เราก็ได้แก้แค้นมันก็ดีอยู่หรอก แต่เราไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย แต่ถ้าสมมุติว่านะ เราไปลักตัวนางคุณเล็กออกมาจากโรงพยาบาล <laughs> ทีนี้เราอยากได้อะไรนะ ไอ้พ่อเลี้ยงมันก็ต้องให้เราทุกอย่าง เราจะได้ขู่เอาเงินมันดีไหมพี่
มันก็ดีนะ นี่ แต่เราจะเข้าไปเอาตัวมันออกมาได้ยังไงอะ
ไม่ยากหรอกพี่ คอยดูนะ ฝีมืออีบัวเกียงสักอย่างต้องได้สิ
อ้าวคำเที่ยง เข้ามาสิจ๊ะ มีธุระอะไรเหรอ
คำเที่ยงมาพบพ่อเลี้ยงภูค่ะ พ่อเลี้ยงไปไหนคะ
คุณประพจน์ใช้ให้มาเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ คำเที่ยงมาหาเองคำเที่ยงมีธุระกับพ่อเลี้ยงค่ะ
ผู้อำนวยการคะ คำเที่ยงมาหาค่ะ
ว่าไงมีอะไรอ่ะ
คำเที่ยงมีธุระกับพ่อเลี้ยงค่ะ
งั้นก็ตามออกมาสิ
คุณนิดคะ ส้มคั้นเย็นๆค่ะ
ขอบใจจ้ะ แม่พร นี่ นิดมีอะไรจะถามหน่อยอ่ะ
คุณนิดมีธุระอะไรคะ
นี่ แม่พร นิดจะถามเรื่องคำเที่ยงอ่ะ นี่เขาจะต้องออกไปจากที่นี่ทำไมอ่ะ
อ๋อ ก็คุณเล็กน่ะสิคะไม่ยอมให้มันอยู่
เพราะอะไรจ๊ะ
คือว่า ถ้าคุณนิดรู้แล้วคุณนิดอย่าพูดไปนะคะ นางคำเที่ยงน่ะมันรักพ่อเลี้ยงค่ะ มันก็คงจะเพ้อฝันไปตามประสาเด็กของมันนั่นแหละ พอคุณเล็กรู้เข้า ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยค่ะ
แล้วผู้อำนวยการว่าไงบ้างจ๊ะ
ท่านก็เลยส่งนางคำเที่ยงน่ะไปอยู่กับคุณประพจน์ เพื่อนของท่าน แล้วก็จะรู้สึกว่าช่วยเหลืออะไรอะไรกันอยู่นี่นะคะ เอ๊ะคุณนิดนึกยังไงคะถึงได้ถามเรื่องนี้ขึ้นมา
อ๋อเปล่าหรอกจ้ะก็เห็นว่าวันนี้คำเที่ยงเข้ามาที่นี่
นางคำเที่ยงนั่นเหรอคะมาที่นี่ โอ้โหมันกล้าหาญชาญชัยขนาดนี้เชียวเหรอคะ หรือว่าบางทีมันจะรู้ว่าคุณเล็กไปอยู่ที่โรงพยาบาลโน่น
คงงั้นมั้ง ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่จ้ะขอบใจมาก นิดกำลังพยายามเคลียร์งานอยู่ค่ะ คิดว่าคงจะมีโอกาสได้ไปพบพี่ณเร็วๆนี้นะคะ ส่วนกำหนดกลับที่แน่นอน นิดจะบอกไปอีกทีนะคะ
พ่อน่ะเขาไม่สบายใจเรื่องลูกน้อย แม่ก็อยากให้มันจบๆไปสักที ชาวบ้านเขาพูดกันมากเหลือเกิน
ความจริงเนี่ยนะคะ ไอ้การที่น้อยจะเลิกหรือว่าน้อยจะรักกับใครเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ชาวบ้านจะต้องมาเดือดร้อนกับน้อยด้วยเลยนะคะแม่
ใช่ พูดอย่างนี้มันก็ถูก ไม่มีใครมาเดือดร้อนด้วย แต่น้อยก็รู้นี่จ๊ะว่าสังคมบ้านเราเนี่ยมันแคบ อะไรนิดอะไรหน่อยก็พูดกันเป็นใหญ่เป็นโตไปแล้ว
แล้วพ่อกับแม่อยากจะให้น้อยทำยังไงคะ
ไอ้เรื่องพยันนี้ มันก็บังคับกันไม่ได้ แต่ว่าน้อยเองน่าจะตกลงกับคุณภูชิตเขาให้เข้าใจนะ อย่างน้อยก็มั่นหมายกันเอาไว้ก่อนนะ แล้วทุกอย่างมันก็เรียบร้อยลูก
ก็ น้อยเองก็คิดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ
นี่ แต่ว่าลูกอย่าไปพูดกับเขาตรงๆอย่างนี้นะ เราเป็นลูกผู้หญิง
แม่คะน้อยไม่ไปทำอย่างนั้นหรอกค่ะ เอาเถอะนะคะ แม่ทำใจให้สบายแล้วก็เรียนให้พ่อทราบด้วยว่าให้ใจเย็นๆน้อยจะจัดการเรื่องนี้ให้มันเร็วที่สุดแล้วค่ะ แล้วน้อยก็มีวิธีการของน้อยค่ะ